23
โอ้ ครับ
คือมันบ่แม่นตัวเราเว้าอะ
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เมื่อนี้ก็มาตามต่ออีกนะครับเนาะ ปู่สายเขมรครับ FC ถึงงวดก้อนนี่เพิ่นก็ให้เข้าแตกบนเนาะครับเนาะ FC 68 ครับ แตกบนของปู่สายเขมรเฮาครับ เพิ่นที่สร้างองค์พญานาคองค์ดำขึ้น คือตรงหั้นนะครับ FC ครับ สิให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ เพราะว่าอันมันฮ้อนนะครับ FC ก็เลยบ่ได้เข้าไปใกล้ปานใดครับ FC นี่ครับ เพิ่นที่สร้างพญานาคขึ้นตรงนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นที่สร้างปู่องค์ดำขึ้นว่าซั่นว่านะครับ FC ครับ เอา FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับเนาะ บ่ต้องออกไปไสมาไสนะครับ ถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วก็กดติดตามเอาไว้ ติดตามไว้ทั้งหมดนะครับเด้อ ข่าวสารใหม่ๆก็สิส่งตรงถึงมืออยู่ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ สิบ่ได้พลาดข่าวสาร ตัวเลขตัวเด็ดตัวเด็ดตัวดีอยู่ตลอดเวลานะครับ FC ครับ เอา บัดนี้เข้าไปฟังคำเว้าจากปากปู่เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าสิว่าจังใดครับ FC ครับ ตามพ่อไสวพารวยไปครับ
นิมิตปู่กับแม่นๆค่ะปู่ งวดที่แล้วการ 98 68 เนาะค่ะ ตามนิมิตของปู่เนาะค่ะ งวดนี้อันปู่พญานาคเพิ่นมาเข้าฝันปู่ยังค่ะ งวดนี้ ขออนุญาตด้วยค่ะ
ก็มีแต่อันนั้นล่ะ มันยังบ่ได้ชัดเจนปานใดดอก ฝันว่าได้ไปขับรถหลาน รถหลานคันที่เครื่องเสียงนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เอามื้อเช้านี้มาบวงสรวงอันปู่บ้าน ปู่บ้าน ไอ้ฝันว่าได้เบิ่งรถ เลขรถมัน ฝันว่ารถคันบ่มีโครงมีหยัง มีแต่อันคัสซีรถแล่นไปหั่นน่ะ ได้เบิ่งเลขรถมันมื้อเช้านี่ เลขมันหยัง เลขรถมัน 8791 ว่ะ
โอ้ ครับ
8791 อันเพิ่นบวงสรวงอีหยังก่อค่ะมื้อเช้า
เลี้ยงปู่บ้าน
เลี้ยงปู่บ้าน เพิ่นได้โชคหลายบ่ค่ะงวดที่แล้ว
บ่ มันเป็นครบรอบเลี้ยงอันปีหนึ่งเขาเจ้า เขาขึ้นเล้าเขาเจ้าเลี้ยง เลี้ยงเกียง บ้านเฮาเอิ้นเลี้ยงเกียง
ค่ะ เพิ่นบ่ให้โชคแน่บ่ค่ะ เพิ่นเลี้ยงมื้อเช้า
จักก็บ่ได้โซเลนำเขา บ่ได้เบิ่งนำเขานำมื้อเช้านี้ เพราะว่ามันถ้าฟังเบิ่งนำมันพวกลูกศิษย์ซุมลูกหลานซุมมันเคยฝันคิ้วนั่นล่ะ
ค่ะ
พุ้นล่ะ รอใกล้ๆมื้อพุ้นล่ะ ใกล้ๆมื้อถึงสิถามเขาเขาจะมาบอกดอก
ปู่นิมิตฝันเกี่ยวกับรถเนาะค่ะต่องวด ปู่สิเฮ็ดหยังก่อค่ะต่อไป
เจียนปั้นปู่อันองค์ดำ แสนสิริจันทา
ว่าสิปั้นรูปองค์พญานาค
องค์พญานาคแล้วก็รูปเหมือนเพิ่นพร้อม
องค์ดำเนาะงวดที่แล้วก็ให้มา98แล้วก็มีตัวรอง86กับ94เนาะปู่ คือว่าจะปั้นรูปองค์พญานาคเนาะค่ะเนาะ
แม่น
สูงจักเมตรค่ะนี่สูงบ่ค่ะ
สูงสิสูงก็ประมาณ3เมตรกว่า
3 เมตรกว่า
ต่อองค์รูปเหมือนเพิ่นก็ สูง2เมตรกว่าแล้วนาคก็ต้องสูงขึ้นไปอีก มันจะเป็นทรงคล้ายๆเป็นปางนาคปกนั่นแหละ
โอ้ค่ะ
จะเป็นปางนาคปก เป็นทรงนั่น ปู่ องค์ดำมันจะยืนอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
เลขร่องไว้กับร่องเพื่อไว้22กับ23นั่นล่ะกันไว้นะครับผู้ใดนิมิตลองไปเสี่ยงเบิ่ง
อ๋อ
เพราะว่าปู่ก็ยังบ่ได้ ชัดเจนดอก
ค่ะ ค่ะมาย้ำใหม่เนาะค่ะปู่
เพราะเป็นแนวทางเพราะว่า ไปลองหาผู้บางคนมักก็ไปเสี่ยงทายเบิ่งก็
ค่ะ
ลองเสี่ยงเบิ่ง หานิมิต ต้องให้กันหามันแม่น
ค่ะ อันทะเบียนรถอิหยังก่อค่ะปู่ที่ปู่ฝันเกี่ยว
8791
8791ฝันเกี่ยวรถเพิ่นบ่ค่ะ
เด็กกัน รถหลานนี่ล่ะก็คันที่มาเปิดเครื่องเสียงแห่ให้นี่ล่ะ มาเปิดให้เด็กน้อยเขารำมื้อเช้านี่
โอ้เพิ่นมารำอยู่นี่บัดนี้อันปู่อัน ฝันเกี่ยวเพิ่นบ่ค่ะ
ฝันว่าได้ขับรถเพิ่น
โอ้ได้ขึ้นขับรถเพิ่น
ขับแต่ว่ารถคันบ่มีกระบะมีหยังเป็นคือหยังจะคัดซี่ซื่อ
โอ้ มีแต่เป็นคาเฟซื่อๆค่ะ
ยังบ่ได้ชัดเจนดอกนั่น มันต้อง เบิ่งอีกใกล้ๆมื้อก่อน
ค่ะ คือปู่จะสร้างองค์พญานาคปู่ดำแสนสิริจันทราเนาะตั้งแต่อันเอ้ยว่าสิสร้างนี่เลขปู่ก็เข้าตลอดเด้อค่ะ
ส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยได้บอกเป็นตัวดอกเพิ่นก็มีแต่นิมิตเป็นปัญหามา ให้ คือคล้ายๆว่าเขาเจ้าก็บ่อยากให้เรา ตรงๆ
ค่ะ
ครับเพราะว่าซุมื้อนี้มันอยู่ยากนั่น ดังหลายก็อยู่ยาก
แม่นหลายก็อยู่ยาก
แม่น เห็นบ่แม่นทำหนึ่งเราอยู่ยากอยู่ซุมื้อนี้ จั่งซั้นล่ะมันยาก
ค่ะ
เราอยู่จั่งซี้ล่ะ เรา
ค่ะ
วัดดวงเราเอา
คือตัวรอง22กับ23
เออ
อืม
ถ้าฟังเบิ่งเด็กน้อยเขาลูกหลานเขา อั่นออกปากอีกก่อน
อืมคือ
ผู้เขาเคยฝันคิว
จับ โอ้
ลูกศิษย์ลูกหาซุมเขามาเป็นลูกเป็นหลานอยู่นี่ล่ะอยู่กับบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
ว่าบางหันแกก็ให้ตัวเดียวนึงเนี่ย
ค่ะ
โทรมาจ่อๆมือนี่เด้โทรมาบอก3663ตัวเดียวนึงเนี่ยน่ะ
63 36โอ้เพิ่นจ่อๆเพิ่นโทรมาบอกปู่โลด
มันก็ ต้องฟัง แม่น
ลูกศิษย์ลูกหานี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นคนกับบ้านเรานี่ล่ะ เขามาเป็นลูกเป็นเต้าอยู่นี่ล่ะ
อืม ค่ะ
ว่า แกบอกคนมาถูก2งวด3งวดแล้วเด้
อืมงวดนี้เพิ่นบ่ทันแยบแหน่บ่ปู่
ยังบ่ได้ว่าจั่งใด
เอามีโชคมีหมานก็สิได้ช่วยปู่สร้างเนาะพ่อไว้
อืม
แม่นแม่น
8791ทะเบียนรถตัวรอง22กับ23งวดที่แล้วก็ออกตัวรองเด้อปู่ <laughs> ร่องอันงวดที่แล้วก็ออกตัวรองแหม
อืมเป็นตัวกลับ
ค่ะ ปู่รองมาให้86งวดที่แล้ว
ดึก
อืม
มันกลับเนาะ
มันกลับมันออก68
ว่าพ่อบอกกรรมการเขาเจ้า ไป ธนาคารนำกัน
อืม
ผู้ขับรถน่ะเราไปซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
อืม
เราซื้อ068
โอ้โธ
โอ
เราผิดตัวหน้าตั้วเดียวเราผิดตัวหน้าตัวเดียว
่
เกือบได้รางวัลที่หนึ่งบ่
อืม
เออเราผิด
ค่ะ
อืมโอ้โธ
ตัวหน้าตัวเดียว
โธ
เราคนบ่เล่น่เลขหวยใต้ดินน่ะนะ
่ เออ
ค่ะเฮาก็สนับสนุนแต่รัฐบาล
เราซื้อแต่ เราซื้อแต่รัฐบาลเราบ่ซื้อหวยนั่น
ค่ะ ค่ะ ป๊าดอีกตัวเดียวได้รางวัลที่หนึ่งคันได้นี่คือสิเฮตึมๆเนาะปู่
โอ้
<laughs> วัดคือสิแล้วเนาะค่ะ
อืม
แล้วบ่
บ่ไหวบ่อยากได้บ่รางวัลที่หนึ่ง
ว้าย นี่แหละแฮ่งโลภมากกว่าหมู่
<laughs>
อืม
คันว่าบ่อยากได้บัดตาตีพะลานเขาโลด
<laughs>
อยากได้หลายคือรางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะ
เออ
โศกไผโศกมัน
แม่นอีหลีนั่นล่ะ
โศกมันมีหลายโศก
อืม
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะถ้าฟังเบิ่งใกล้ๆมือไปก่อนอันนี้ก็ยังบ่ได้มั่นใจดอก
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็นิมิตมาจั่งซี้ล่ะ
มาต่องวดก่อนนะคะปู่
ก็นิมิตเมื่อคืนนี่ล่ะก็ว่าสิ
อืม
เลี้ยงปู่เมื่อคืนนี่ล่ะก็พอดีว่า
อืม
อืม
เฮาคือต้องสั่งฝัน เห็นอันบักอันนี้
อืม
รถมัน
ได้ฝันได้ขี่รถเขาพร้อม
ว่าหันนี่มัน36ก็ฝันว่ามันเอารถคันนี้ไปขี่รถถอยอีกเด้
อืม
ปู่ก็เลยว่าปู่ว่ามัน35มันออกแล้วปู่ก็เลยว่ากด25เด้ว่าหั่นบ่
อืม
อืม
คิดว่ามันจะขึ้นแต้มว่า
ค่ะ
เออแม่นอีหลี
จังซั่น
ค่ะ
มันถอยต่ำจนนั้นกระบะบุ้มหมดเนี่ย
เออ
ปู่ก็เลยว่ามัน35มาแล้วมันก็สิลดแต้มติมันสิมา25ปู่ก็เลยว่าให้25กับ
ครับ
28เนาะว่างั้นเนาะ
ครับผมครับ ครับ
นั่นน่ะ คือจังเฮากันตีเลขก็ตีผิดนั่นล่ะว่างั้นนั่นน่ะ
อืมแม่นอยู่
ค่ะ
ที่จริงน่ะปู่ก็ยังบอกว่าคนเฮาเนี่ยธรรมดามันก็นำหานำหกอยู่แล้ว
แม่นอยู่ ครับ
ค่ะ
ที่จริงนะ เลขมันเฮาปนเปี้ยนอยู่นั่นล่ะระหว่าง5กับ6กับ8กับ9เฮาเอาบ่ถึงอยู่หั่นปนเปี้ยนนั่น
อือ อืม แม่นครับ
ค่ะ
เนาะมันนึง เฮาจับบ่ถึง
มันจับบ่ถูก
เฮาตีมาถูกอยู่แต่ว่าเฮาจับว่านั่น
จับเลขใส่บ่ถูก
นั่นล่ะมันก็ คือว่า
เนาะ
ไปเบิ่งเลขนำกัน
ค่ะ
บ่ <laughs> โศกนำเขาหั่นล่ะ
<laughs>
<laughs>
นี่ล่ะลักษณะนี่ล่ะ หมู่ก็เห็นตัวหนึ่งเฮาเห็นตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
คือโศกมันบ่มี นั่นน่ะ
เป็นตลาดนัดบ่ค่ะปู่เนี่ย
อืมโอ้
แม่น
พอดีเข้าตลาดนัดเต็มอืมโอ้ย
ค่ะเพิ่นสิเข้าตลาดนัด
งั้นเราฟ้าวไป <chuckles>
ค่ะ
อืม
<laughs> ค่ะขอบคุณแนวทางจากปู่หลายๆเนาะค่ะเนาะ
น่ะ
ค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะเอาก่อนเพิ่นจะตั้งตลาดนัดค่ะพี่น้อง
จักหน่อยก็เสียงเพลงขึ้นมาอีกเนาะครับอืม
ค่ะเดี๋ยวสิเจอเสียงเพลงกันนะคะแอดมินจะสรุปเลขให้ฟังง่ายๆเนาะค่ะ
อืม
คือ
อันปู่มักบ่อั่น 23 กับ 2
ปูต่องวดเนาะค่ะ ค่ะปูต่องวดมาก่อนเนาะ
22 กับ 23
22 กับ23นี่มื้อนั้นไปสารคาม
ค่ะ
ครับ อืม
ไปเยี่ยมแม่ป้าใหญ่ บ้านนี้สิเฮ็ดบุญหาพ่อลุงคนดีๆนี่ล่ะอยู่บ่ทันโดนน่ะนอนไปนอนมาน่ะหนาวว่าซั่นหนาวแล้วสั่นเข้า
อืม เออ
แล้วเพ้อขึ้นมาว่า22กับ23นี่ล่ะ
โอ้
แม่ป้าใหญ่
อืม
พุ่นน่ะอยู่สารคามพุ่นน่ะอยู่พระธาตุนาดูนพุ่นน่ะ
ครับ อืม
ก็เลยว่าเอ้า บ่แม่นสิอยากได้อีหลีบ่ซั่นดอกว่า
22 กับ 23นะปู่
นั่นน่ะก็เลย
คนเพ้อขึ้นมานี่เนาะ
91
อืม
ผู้เฒ่าเนาะ 80 กว่าแล้ว
ร่อง 02
ครับ
งวดที่แล้วก็เข้า
หนาว
หนาว
หนาวเข้าไปห่ม4-5ผืนเอาบ่อยู่น่ะ
โอ้
บัดเพ้อมาเว้าอันนี้แล้วบัดนี้ก็เลยว่าเอ้า มื้ออื่นก็สิเฮ็ดบุญใหญ่ให้ดอก
อืม
ก็ถึงไม้ออกนั่นเด้คน
อืม ครับ
มา
ลองเสี่ยงเบิ่ง
เนาะ
ลองเบิ่งโชคไปโชคมัน
เลาร้องขึ้นเลยบ่ครับ
ค่ะปู
เว้าจั่งซี้ล่ะเฮาเถียงว่า23บ่บ่อัน22บ่บ่
ฝันปู
อืม
23
โอ
นะคะ
้
<laughs>
ครับ อืม
เนาะ
คือมันบ่แม่นตัวเราเว้าอะนะ
ครับ ๆ ๆ
คือคน
คือร่องนะคะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเก๋อปากเว้าออกมา
มันคนบ่เคยเป็นนะคนบ่เคยเป็นคนก็
ครับ ว่าไข้ก็บ่แม่น
คือว่า
งวดที่แล้วเขาตัวร่องเด้อค่ะพี่น้อง
เราเอิ้นพี่น้องป้องปายไปร่วมกันเบิดจั่งซี้นะว่าปีใหม่
ครับ
อยากให้น้องให้นุ่งมาร่วมบัดนี้
อืม อืม
ก็ สิพ่อลุงก็ฮอดแต่เสียปีกายนี้
ครับ
ก็สิแม่นว่าสิอยากได้ส่วนบุญติ
อืมครับ
ญาติพี่น้องมาร่วมกันก็เลย มาเตือนติ
ครับผม ฮ้องกันคักๆเลยเนาะโอ้คักขนาดนี้
อืม
อ้าวครับก็นี่ก็คือปู่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะครับเนาะเพิ่นว่าผู้เฒ่าเผลอปากฮ้องขึ้นมา23นะครับเด้อ FC ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้กับ FC นะครับเนาะส่วนสิตัดสินใจลงทุนบ่ลงทุนก็ขึ้นอยู่กับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เอาอันนี้คือแนวทางสื่อเนาะครับเนาะเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ให้มีผู้ใหญ่แนะนำเด้อครับเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเอาไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ